เห็ดแดงน้ำหมากเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะ อันนี้เห็ดหน้าขาวค่ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทางช่อง YouTube และแฟนเพจทุกๆท่านด้วยค่ะ วันนี้พบกันค่ะพี่น้องกับช่องลินดาพาลุยเนาะค่ะ วันนี้สาวลินดาพาพี่น้องมาหาเลาะเห็ดแถวบ้านเนาะค่ะ ไปลุ้นนำกันค่ะ ว่าจะได้เห็ดเมือแกงบ่พี่น้องมื้อนี้ค่ะ ไปลุ้นนำกันเลยจ้า ดอกแรกของคลิปค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาหาเห็ดตอนเช้าๆเนาะค่ะ บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวงามๆค่ะ ค่ะ ไปลุ้นนำกันต่อจ้า อันนี้เห็ดน้ำหมากค่ะ พี่น้อง เอามาแกงค่ะพี่น้อง ฝนตกตลอดเลยจ้ะช่วงนี้ พายุมาทางพะเยาจ้ะ มันก็เลยมาหาเห็ดมาแกง <laughs> พี่น้อง นี่ก็เห็ดคือกันเด้อจ้ะ เห็ดถ่าน เอาบ่ได้จ้ะ เป็นรา เห็ดน้ำหมากค่ะ อันนี้เห็ดหน้าขาวค่ะพี่น้อง กำลังออกใหม่ๆเด้อจ้ะ อันนี้ก็เห็ดถ่านพี่น้อง สองดอกเลยค่ะ เมือแกงเมือนึ่งค่ะพี่น้อง นี่เห็ดแดงน้ำหมากค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขา บ่มีหมู่จ้ะ พ้อเห็ดนาแลพี่น้อง ดอกยังแข็งอยู่เด้อค่ะ ดอกบานค่ะ แต่ว่าแข็ง ไปนึ่งก็แซ่บค่ะ พ้อเห็ดนาแลค่ะพี่น้อง ดอกพอดีแกงเลยจ้ะ ไปนึ่งก็แซ่บเลยค่ะรุ่นนี้ พ้อเห็ดนาขาวอีกจ้ะพี่น้อง ดอกตุ่มๆงามๆ นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ หอยกินค่ะพี่น้อง เหลือครึ่งหนึ่งค่ะ พ้อเห็ดกอแดงพี่น้อง สามดอกใหญ่ๆเลยจ้า พุ้นนะพี่น้อง ป๊าด ดอกแหม งามคักพี่น้อง เห็ดแดงน้ำหมากเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะ แกงก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะ มันก็ยังแข็งงามอยู่จ้ะพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้คนหาและเห็ดหลายเนาะมื้อนี้ นี่ก็ได้พอแกงค่ะ ได้พออยู่พอกินค่ะพี่น้อง ได้เห็ดรวมจ้ามื้อนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ